สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ เพื่อนๆทุกท่านขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอทุกท่านมีความสุขมีความสบายใจตลอดปีใหม่และตลอดไปนะครับ ก็ขอให้เราทุกคนนะฮะ มีความรักความสามัคคีนะฮะร่วมมือร่วมใจปฏิบัติตามนะฮะ ระเบียบปฏิบัติ มีวินัยเคร่งครัดเพื่อให้เราฝ่าวิกฤต ไปพร้อมๆกัน สังคมไม่ใช่ของเราคนใดคนหนึ่ง สังคมเป็นของเราทุกคนอยากให้ทุกคน ช่วยกัน นะ จับมือกัน เกื้อกูลกัน ตามโอกาสและความสามารถกำลังที่เราจะทำได้ เท่านั้นแล้วก็ฝ่าวิกฤตได้แล้ว ก็ตั้งแต่เปิด นะตั้งแต่เปิดทำช่องมา ไม่ใช่สิตั้งแต่ทำคลิปมาคลิปแรกจนถึงวันนี้ที่ผมเคยบอกไว้ว่า จะทำเรื่องเกี่ยวกับ แนววิธีในการฝึกจิตสมาธิ อะไรต่างๆเหล่านี้ นี่ก็เริ่มเข้าปีใหม่มาแล้วพุทธศักราชใหม่แล้วก็ยังไม่เห็นเริ่มต้นอะไรสักทีจริงๆแล้วผมเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกผมพยายามนะฮะที่จะให้ท่านได้เข้าใจถึงรากฐานสำคัญก่อนแล้วไอ้รากฐานสำคัญที่ผมพูดไปอะทุกท่านน่ะมีความรู้ดีอยู่แล้ว รู้ดีกว่าผมด้วยในเรื่องของศีลนะฮะเรื่องของศีลธรรมเรื่องของพรหมวิหารสี่ผมก็จะพูดรวบแบบย่อๆก็คืออยู่ใน บารมีทั้งสิบนะฮะทำไมผมถึงเน้นบารมีทั้งสิบให้ทุกท่านได้ทำลองทำให้มันครบ ไม่ใช่ท่องได้นะเพราะท่องได้นี่ผมก็ท่องได้ตั้งแต่เด็กแต่ทีนี้ว่าเมื่อเรารู้ว่าบารมีสิบมีอะไรบ้างเราก็ น้อมนำจิตเข้าไปปฏิบัติ ความจำเป็นในการฝึกสมาธิเนี่ยหรือจะไม่ฝึกอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากเรามีบารมีสิบเนี่ย มันย่อมยังให้ชีวิตเรามีความสุขกายในโลกปัจจุบัน นะฮะจนถึงอนาคตอย่างน้อยอ่ะอนาคตนะฮะ เรามีความเชื่อว่าตายไปมันก็ไม่ตกอบายภูมิ บารมีสิบมันมีหมดแล้วฮะตั้งแต่ศีลพรหมวิหารสี่ สมาธิภาวนาสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่อยู่ในบารมีทั้งสิบหมดการให้ทานอะไรต่ออะไรทั้งหมดสิบอย่างถ้าหากเราทำได้เนี่ย เราจะได้เปรียบตรงที่ว่า กำลังจิตกำลังใจเราจะมีความสงบพอเรามาฝึกสมาธิมันก็ง่ายเนี่ยผมถึงได้เน้นในเรื่องของ บารมีสิบก่อน บารมีสิบให้ครบเลย นะฮะเมื่อบารมีสิบครบเนี่ยกำลังใจมันจะเริ่มเข้มข้นบารมีมันจะเริ่มมากขึ้น มันจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ มันจะเกิดขึ้นเองฮะ ความผ่องใสในใจมันจะเกิดขึ้นไม่มีใครรู้ฮะแต่ว่าเราจะรู้ตัวเรา ทีนี้เราก็มาฝึกปฏิบัติ มันก็จะไปสู่ ปลายทางแห่งความสุขได้ง่าย ทีนี้การปฏิบัติสมาธิเนี่ยจะปฏิบัติไปเพื่ออะไร อันนี้สำหรับท่านที่มีความศรัทธามีความอยาก จะฝึก สมาธิให้เราไปในทางที่ หาความดีตามที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสบอกไว้เราปฏิบัตินี้เราปฏิบัติเพื่อไปหาความดีเพราะฉะนั้นการจะปฏิบัติไปหาความดีเราต้องมีบารมีสิบ ถ้าหากเราไม่มีบารมีสิบนะฮะไปฝึกสมาธิมันก็ฝึกได้ นะฮะ ทำจนถึงฌานสี่อะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นฌานโลกี อารมณ์เฝืออารมณ์อุปทานอารมณ์หลอนเกิดขึ้นได้ นี่สมาในกรณีที่ต้องการความรู้พิเศษนะฮะจากการฝึกปฏิบัติตามแบบที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ แต่ถ้าหากเราจะเอาผลการปฏิบัติที่มันได้ดีจริงๆเป็นความจริงดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้อันนี้สำหรับท่านที่สนใจนะฮะไม่ใช่สายในสุขวิปัสสโกถ้าสายสุขวิปัสสโกเนี่ยท่านก็ตรัส ตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้เนี่ยก็สามารถปฏิบัติเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้เหมือนกัน แต่มันต้องใช้ปัญญาใช้ความคิดมากมากมายเหลือเกินคิดบางทีคิดจน กว่าจะ กำลังใจที่มันจะ เห็นผลในการยอมรับเรื่องของวิปัสสนาญาณเนี่ยบางครั้งใช้เวลาจนชราไปเลยก็มีแล้วชีวิตเรามันไม่แน่นอน ใช่ไหมฮะ อันนี้พูดกรณีเฉพาะของท่านที่ต้องการปรารถนาความสุขที่แท้จริงตามที่พระพุทธองค์ตามที่หลักพระพุทธศาสนานะฮะ หลักสูงสุดในพระพุทธศาสนาท่านได้สอนไว้ สำหรับท่านเหล่านี้เท่านั้นนะฮะแต่ถ้าท่านใดที่ปรารถนาเอาแค่สุขวิปัสสโกไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาความรู้พิเศษอะไรอะ ท่านก็ทำได้อย่างที่ผมบอกไปก็คือการจับอารมณ์อานาปานสติ แต่ถ้าจะเอาความรู้พิเศษ ความรู้พิเศษตรงนี้ผมอ่าก็คือทิพจักขุญาณ ทิพจักขุญาณเนี่ยมันเป็นญาณต้น เป็นญาณแบบต้นแบบแม่แบบ ที่จะไปแยกในการใช้ญาณทั้งแปด จะใช้อะไรบ้างอ่าผมยังไม่กล่าวถึงแต่ผมจะพูดโดยย่อรวบรัดตรงนี้ว่า ต้องเริ่มต้นมาจากการจับอารมณ์เหมือนกัน ทีนี้เราจะมาฝึกในวิชาสามเนี่ย มันเป็นความรู้พิเศษมันเป็นความรู้เฉพาะกิจที่พระพุทธองค์นั้นทรงสอนไว้ นะฮะทีนี้ ก็ย้อนกลับมาเอ๊ะทำไมผมพูดแต่เรื่องบารมีสิบเพราะบารมีสิบเนี่ยมันทำให้เราเป็นพระอริยเจ้าได้เมื่อกำลังใจเราเข้าสู่ในขั้นของพระอริยเจ้าเนี่ย เมื่อเราฝึก วิชาเฉพาะกิจ ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ย พอเราได้ทิพจักขุญาณ อารมณ์มันจะไม่เฝือ อารมณ์หลอนอารมณ์อุปทานมันก็จะไม่เกิด แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยเทคนิควิธีปฏิบัติโดยละเอียดเนี่ยผมยังไม่กล่าวถึงแต่ผมจะนำในสิ่งที่ผม พอจะสื่อให้ท่านได้เข้าใจได้ถึงแนวนะฮะแนวทางในการปฏิบัติ วิธีการโดยรวบโดยย่อและผลที่ผมปฏิบัติมาเป็นยังไงบ้างเพื่อเป็นการให้ท่านได้เห็นว่าเออจะไปต่อดีไหมหรือจะไม่ไปต่อและอีกประเด็นสำคัญปัญหาเลยก็คือว่า ทั้งนักปฏิบัติใหม่และนักปฏิบัติเก่าบางครั้งนะฮะบางครั้งไปพบผู้แนะนำหรือครูบาอาจารย์อะไรก็แล้วแต่ บางครั้งไปต่อไม่ได้หรือ ไม่สามารถแก้ข้อสงสัยได้อะไรต่างๆหรือว่าจะเลือกนะฮะจะเข้าปฏิบัติใหม่ๆจะเลือก ที่ไหนดีที่จะเป็นผู้แนะนำอะไรต่ออะไรผมก็จะให้แนวคิดคร่าวๆนะฮะแนวคิดคร่าวๆก่อนว่า สมมุติว่าเรากินข้าวไม่เป็น กินข้าวเสร็จแล้วเราต้องเดินทางไปหาเมืองแห่งความสุขเรากินข้าวไม่เป็นเราจะหาใครมาสอนได้เราก็ดูนะครับ ผู้แนะนำที่สอนให้เรากินข้าวเนี่ย สอนให้เราเข้าใจง่ายข้อที่หนึ่งเลยคือสอนให้เราเข้าใจได้ง่ายๆไม่ต้องไปใช้ศัพท์ภาษาที่มันเราไม่เข้าใจอันนั้นเรา ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย มันก็ไปไม่ได้ ใช้ศัพท์ความหมายภาษาที่ซับซ้อนย้อนมาย้อนไปอะไรต่างๆนี่ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้กล่าวถึงท่านใดหรืออะไร นะฮะยกตัวอย่าง หนึ่งต้องมีความเข้าใจง่ายๆในภาษาในความหมายที่พูด คือผู้แนะนำต้องสื่อสารให้เข้าใจได้ง่ายข้อที่สอง เราทำได้ง่าย ก็คือเรากินข้าวได้ง่าย นะ ผู้แนะนำสอนให้เรากินข้าวได้ง่ายเข้าใจง่าย เราไปได้ ข้อที่สอง เรา ทำแล้วรู้สึกถูกใจสบายใจและชอบ เราทำแล้วรู้สึกถูกใจสบายใจและชอบคือข้อแรกเลยก็คือหนึ่ง เราเข้าใจง่าย กินง่ายข้าวกินง่ายเข้าใจง่ายด้วยสอนให้เราเข้าใจง่ายแล้วทำให้กินข้าวเป็น จุดประสงค์คือกินให้อิ่มจะได้มีแรงเดินทางไปเมืองแห่งความสุข ข้อที่สองในระหว่างที่เราเรียนรู้กินข้าวไปด้วยเนี่ยอืมเราชอบนะเรามีความสุขนะ ตรงนี้ เอาแค่สองข้อนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นเป็นแนวทางสำหรับท่านที่จะเริ่มหาผู้แนะนำ เพื่อจะไปหาหนทางความสุข เราไม่ได้เรียนรู้ไปเพื่อไปเป็นครูไปสอนที่เราจะต้องไปจำทั้งหมดอย่างยกตัวอย่างนะ แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์หรือกรรมฐานทั้งสี่สิบ นะฮะ เราไม่ต้องไปรู้ทั้งหมด เราเอาโดยย่อส่วนใดส่วนหนึ่งเราก็สามารถที่จะก้าวไปสู่เมืองแห่งความสุขได้ ทีนี้ผมก็จะมากล่าวถึงสำหรับท่านที่อันนี้ผมจะไม่กล่าวถึงท่านที่ย่ำป๊อกมาจากที่ว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านอะไรต่ออะไรผมจะกล่าวถึงท่านที่ปฏิบัติ บางท่านนะที่ปฏิบัติมา พอทราบพอรู้อะไรต่ออะไรแล้วในเรื่องของอารมณ์อานาปานสติกำหนดทีนี้เราจะมาฝึก ในเรื่องของความรู้พิเศษ ในสายวิชาสามหรือมโนมยิทธิอันนี้ผมพูดโดยรวมนะยังไม่แยกแต่ผมบอกให้รู้ก่อนว่า กำลังของวิชาสามเนี่ย กำลังน้อยกว่ามโนมยิทธิเพราะมโนมยิทธิเนี่ย มันเป็นกึ่งอภิญญา มันเป็นอภิญญาเล็กๆแต่ถ้าอภิญญาใหญ่คือปฏิสัมภิทายานอภิญญาหกอันนั้นอภิญญาใหญ่แต่มโนมยิทธิเนี่ยเป็นอภิญญาเล็ก ข้อดีของมโนมยิทธิเนี่ยเราสามารถนะฮะ ที่จะปลดเปลื้องข้อสงสัยต่างๆได้เมื่อเราได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องไปถามใครละ เราจะรู้เลยแค่ฟังใครมาหรือใครพูดแนวทางในการปฏิบัติทางจิตอะไรเนี่ยปั๊บเราจะรู้รู้นี่ไม่ใช่รู้ด้วยญาณพิเศษ เราจะรู้ เพราะว่าปัญญามันเกิดตั้งแต่เบื้องต้นที่ เริ่มฝึกตั้งแต่วันแรกเพราะจะรู้แนวทางที่พระพุทธองค์ได้ทรงตัดวางวางวางไว้ในแต่ละขั้นแต่ละขั้น เพราะกำลังของ ผลของสมาธิความรู้พิเศษเนี่ยจะไม่เสมอกัน ถ้ามันเสมอกันทั้งหมดเลยเนี่ยพระพุทธองค์ท่านทรงไม่ไม่แยกไว้หรอกว่า สาย เตวิชโชชลปิญโยปฏิสัมภิทปโตมโนมยิทธิ ไม่งั้นพระองค์ไม่ทรงแยกไว้ที่พระองค์แยกไว้ก็คือกำลังไม่เสมอกันแต่เมื่อจะเริ่มมาฝึกสายวิชาสามหรือมโนมยิทธิเนี่ยอย่าลืมนะฮะบารมีสิบที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นนะขอให้มีต้องมี ถ้าเมื่อท่านมีแล้วท่านก็เป็นอริยเจ้าขั้นต้นได้ขั้นสตักกตุงเมื่อเป็นอริยะก็อริยเจ้าขั้นต้นแล้วความประมาทมันจะไม่ค่อยเกิดอย่าหลงอย่าประมาทในตัวเองว่าเราได้เรายังไม่ได้ เพราะผมเองก็อยู่ในระหว่างฝึกผมฝึกมาร่วมห้าสิบปี นะฮะแต่มันมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าที่เราเรียนสายวิชาสามหรือมโนมยิทธิมันมีข้อได้เปรียบ ได้เปรียบกว่าสายสุขวิปัสสโก ได้เปรียบกว่าสายแรกเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเราสามารถเข้าใจในเรื่องของวิปัสสนาญาณได้ง่ายกว่าได้ไวกว่า ได้ไวกว่าสายสุขวิปัสสโกสายสุขวิปัสสโกเนี่ยนอกจากท่องอย่างเดียวแล้วยังไม่พอต้องมาคิดจนกว่าอารมณ์เนี่ยจะเอาเข้าไปถึง ไอ้ สัจธรรมของโลกต่างๆได้ ค่อนข้างใช้เวลาและหนักใช้อารมณ์คิดหนักมาก นี่อารมณ์ของมโนมยิทธิเนี่ย เขามีกำลังใจสูงกว่าสองในวิชาสามมาก จึงได้เปรียบ นี่ผมจะเล่าประสบการณ์ของผมนะที่ผมปฏิบัติมาโดยตลอด นะ ประสบการณ์นะเดี๋ยวผมจะเล่าตอนท้าย นะฮะเป็นประสบการณ์ที่ผม ฝึกปฏิบัติระหว่างฝึกปฏิบัติอยู่ในสนามรบ อันนี้จะเอาเรื่องของความ ความความความเป็นจริงที่ผมได้เคยปฏิบัติมามันมีผลอย่างไรนะฮะเกิดขึ้นอย่างไร แล้วคลิปเนี้ย อ่า ก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนผมเล่าเพียงคร่าวๆเดี๋ยวคลิปต่อจากนี้ไปก็จะเป็นคลิปที่ผมจะนำเรื่องที่ผมปฏิบัติฝึกจิต ในสายมโนมยิทธิ ในสายวิชาสามเนี่ยความรู้พิเศษเนี่ยที่ผมปฏิบัติในสนามรบ แล้วมันเกิดผลยังไง กับคนทางบ้าน เขาพบเจออะไร กับผม ทั้งทั้งที่อยู่กันคนละฟากคนละเมืองแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ